ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับมือวานมันมืดแล้ว <laughs> มันมืด <laughs> เราต้องมาทำคลิปวันนี้แทนนะครับ เปิดกาชากันเลย ก็เปิดกาชาแหละ ไม่มีอะไรทำหรอกนะ <laughs> เพลงเนี่ยมันโดนลิขสิทธิ์ไงมันเป็นเพลง มันเป็นอนิเมะเกี่ยวกับเพลงไง มันไม่แน่ไม่นอนนะครับมันอาจจะมีลิขสิทธิ์ก็ได้ ไม่แน่ไม่นอน ไม่แน่ไม่นอน ป้องกันไว้ก่อน อุมิร่างนี่กูแม่งจะแม็กแล้ว แต่ก่อนอยากได้มากครับ แต่ก่อนนี่อยากได้มากเลย มาเดี๋ยวนี้ไม่อยากได้แล้วล่ะ <laughs> ลิน โอ้ก็ได้ซ้ำๆซากๆแล้ว โอ้อันนี้ก็ยังอันเก่าเหรอ มันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย แม้แต่อันนี้ก็ยังอันเก่าอ่ะคิดดู ผมจะไม่ค่อยได้ผมได้แต่เมื่อไหร่อ่ะ มาดูของสีทองหน่อยเป็นยังไง การเปิดตัวของสีทอง Love Live <laughs> โอเค ไม่แถมเลยเนาะ ไม่แถมเลย โอ้โหได้แต่อันนี้ก็ยังเก่าอ่ะ คิดดู เหลืออีกใบหนึ่ง ใบสีทอง ใบสีทอง เฮ้ยฮานาโยะใหม่วะ เจ๋ง ฮานาโยะใหม่ ไปดูนี่ฮานาโยะเป็นยังไงวะ <coughs> ไก่ก็ยังขันไม่หยุดนะครับ ขออภัยด้วย เหมือนพวกป้า เหมือนไก่ปัญญาอ่อนอะไอ้เหี้ย ฮานาโยะมันน่านี่ไง น่าจะอยู่ไม่ห่างกันมาก เพราะมันเป็นตัวละครเดียวกัน โอเค <coughs> เกือบ 1 MB นะ เยอะอยู่ เยอะอยู่ ตึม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  ตึมตึมตึม ตึม มีวงอะไรด้วยวะ วงอะไรใช่ไหมวะ ฮานาโยะค่อนข้างชอบ สับสนมากครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครเรียกมั่วแล้วตอนนี้ เอาหมดแล้วเหรอ โรงเรียน ดูดิ อายุมุ โอเค โอเค ตามตาดาดาวแต่ดาดาดาว ของดีเพิ่งจะมาครับ ของดีอ่ะ <laughs> จะดีหรือเปล่า จะใช่ของดีหรือเปล่า เฮ้ย 2 ใบ เอ้ย ไอ วัด
トマトで元気になろう。りなちゃんモード、キラキラ。
อันเก่า โอ้ <coughs> จะออกทั้งทีมาออกกันใหม่ไม่ได้แล้ววะ เฮ้ย มีอาร์เคเลอร์ มีอาร์เทเลอร์ว่ะ
先輩、かすみん、もう頭がパンクしそうです。
โอ้ ทั้งหมดทั้งมวล มีอาร์เทเลอร์ตัวเดียวนะครับ มันอะไร เป็นอะไรกับกูเนี่ย โอเค ตัวซ้ำเราจะไม่ดูนะครับ แล้วผมก็จะไม่ไล่ดูด้วยนะ ไม่ไล่ดูด้วยนะครับ ผม ไม่ไหวจริงๆ โอ้ ไอดอลเยอะเกินไปนะครับ ถ้าทำคลิปมาตั้งแต่ที่แรกก็มันน่าจะง่ายกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมมาทำคลิปแม่งช่วงหลังๆไง ถ้าไล่ทำทีละตัวก็กูตาย ไม่ต้อง <laughs> ดูพอประมาณแล้วกันนะครับ <coughs> ดูพอประมาณแล้วกัน ไม่ต้องดูเยอะหรอก พอประมาณ โอ้ เวียนเอ้ย เสียของไหมเนี่ย มีอาร์เทเลอร์ โอ้ย ก็เท่อยู่นะครับ น่าจะเป็น UR ว่ะ เสียดายนะ น่าจะเป็น UR เนาะ มีอาร์เทเลอร์ เทเลอร์ ถ้าให้เดาหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย การ์ดหมดแล้วใช่ไหม โอ้ ที่เหลือแม่งใช้แต่เพชรเลยวะ คลิปนี้มาสั้นว่ะคุณผู้ชม คลิปนี้มาสั้นว่ะ ตู้เฟสนี้มีลิโกะ มีลิโกะ ลิโกะร่างนี้สวยจังวะ เฮ้ย ยังไงดีวะ ลิโกะร่างนี้มันดียังวะ อ่ะกูยอมโหลดมาดู 5,000 อ๋อถ้าได้มากี่ก็ชิบหายดิไม่ ผมเก็บไว้รออุมิแล้วกันนะครับ ผมอยากได้อุมิมาเป็นส่วนใหญ่ อุมิจังต้องมาใหม่บ้าง เชื่อผม ถ้าอุมิมาเนี่ยผมเสียของไงนะอุมิมาเนี่ยมึงไม่มีเพชรเปิดเลยนะครับ มีแค่2,700เพชรไม่พอเปิดหรอกไม่เสี่ยงแล้วกันไม่เสี่ยง มันไม่ได้เชื่อผม เปิดไม่ได้ชัวร์แม่งดูจากเรตติ้งแล้ว เอาเท่านี้แล้วกันได้เท่านี้เนาะ เฮ้ย หัวเราะด้วย ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์
何か困ったことがあったら
กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
いつでも言ってください。あなた。